เพลง
ใครต่อดี
ท่านต่อไปนะคะ คุณแคนค่ะ
นี
ครับผม
พี่แคนพี่แคนพี่แคนมีผลงานเพลงนั้นก็คือเหตุผลหรือข้อ
่
เหตุผลหรือข้ออ้างครับผม
อ้าง เมาเลยค่ะ
ครับก็เป็นเพลงบอกว่าเป็นเพลงช้านะครับเป็นเพลงที่ทุกบางทีแบบที่เคยฟังผ่านมานี่คือเหมือนกับว่าอกหักแล้วเป็นเพลงอกหักแต่ว่าอกหักแบบว่าเหมือนกับเป็นการถามเข้าไปว่าที่มาบอกเลิกกันเนี่ยเหมือนกับว่าบอกเลิกเพราะอะไรเป็นเหตุผลหรือว่าข้ออ้างอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ค่ะ อื มในมีนิ่งนะคะ
จริงๆ เราเป็นคนชอบเพลงอะไรเศร้าๆ อะไรประมาณนี้ไหม
จริงๆชอบนะครับชอบชอบเพลงที่เหมือนกับฟังฟังแล้วเหมือนกับว่าเข้ากับชีวิตตอนนั้นพอดีอย่างเงี้ยแล้วฟังแล้วเหมือนกับ
อืม
ตรงๆอะไรอย่างเงี้ยชอบ
เพราะมันดูอินมากเลยพี่แม่
นั่นน่ะสิตอนที่ร้องเพลงนี้เขาบอกว่าต้องมีจินตนาการในการ
ดูแบบเศร้าอ่ะ
อ่าฮะ
ร้องเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
ครับผม
สร้างจินตนาการอะไรยังไง หรือว่ามีเรื่องที่แบบว่าเคยโดนมาแล้ว
อืมเรา เราอินยังไงอ่ะ
มันก็เคยเคยมีเหมือนกันครับเคยมีแบบว่าโดนบอกเลิกอะไรอย่างเงี้ย
เอ
ใช่อ่า
อ๋ออย่างน้องแคนเคยโดนบอกเลิกด้วยเหรอ
อ พี่แคนใครบอกเลิกพี่แคน
ใช่ครับผม มันก็เคยมีแบบว่าเออเหมือนตอนนั้นใจเย็นสิก็มีแฟนอยู่ครับแล้วก็เขาก็บอกเลิกอะไรอย่าง
พี่อย่าอินพี่อย่าอิน
อ๋อ
งี้ใช่เราก็ถามไปว่าเออเพราะอะไรเหมือนกันก็เลยแบบเนื้อหาตรงกันเนื้อหาตรงกับเพลงพอดี
เออเพราะอะไร อื
ใช่
ก็เลยเอามาบิ้วไง
ม
ครับผม
ต้องโชว์ไหม
อินได้นิดนึงนิดนึงต้องโช่ว์ทุกคนเลยมาแล้วเอาท่อนที่เราชอบที่สุดเลย
อา ค่ะ
ได้ครับ
เชิญค่ะ
ที่เธอพูดเป็นเหตุผลหรือว่าเป็นข้ออ้างหากคือความจริงฉันพร้อมทุกอย่างแก้ไขให้เรากลับมาถ้าเธอแค่จะจบแล้วยกแม่น้ำถึงห้าจะได้ไม่ยื้อให้เปลืองเวลาและยอมให้เธอเลิกราไม่ว่าสักคำ
ฟังอย่างนี้นะไม่ต้องซึ้งไม่ต้องซักไม่ต้องเหตุผลก็อ้างละ
ค่ะ ไม่เลิก ฉันไม่เลิก
คบต่อเถอะนะ
ใช่
มันสุดๆเลยนะ
นะคะ เอามาเอามาโยงมาคราวนี้เป็นผู้หญิงกันบ้างดีกว่า
ฮะ